สวัสดีครับ
ครับ
โชชิคาปิเตอร์นะครับ
ลูกอินเตอร์นะครับ
ซึ่งวันนี้ผมจะมาวิธีมาดูวิธีการ
เผาข้าวหลามแบบพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ผมลืมบอกไป
ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับผมโอเคครับมาดูกันเลยนะครับ
มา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 ดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม
โอ้ตอนนี้ฝนตกเรียบร้อย
ตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคน
แล้วก็เราก่อนจะไปดูกดไลค์ด้วยนะครับ
ครับจังหวะจะเริ่มกดไลค์กดแชร์กด
บ้านนะครับผมแม่
subscribe
แม้แต่
กับช่องโอชินกับอินเตอร์ด้วยนะครับ
นี่ครับผมทุกคน
เรามาดูกันเลยนะครับ
นี่ครับผมการเผาพื้นบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็แม้แต่ฝนตกก็ยังสู้ได้อยู่ดีนะครับ นี่ครับผมแล้วก็จะมีคนทำมีลุงผมทำข้าวหลามนะครับ
ใช่ครับลุงผมทำข้าวหลามอยู่ครับ
โอ้ตอนนี้ฝนตกหนักนะเนี่ย
ใช่ครับ
แต่การเผาข้าวหลามก็ยังไม่ยกเลิกนะครับ ยังไม่หยุด โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาชิมข้าวหลามสดๆกันนะครับ
ใช่ครับ
เอ่อใครจะหยิบข้าวข้าวหลามดี
อินเตอร์หยิบได้ไหม
มันร้อน
เราก็ไม่กล้าหยิบเหมือนกัน
เอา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 จากนี้นะครับเอาจากนี้เลย เดี๋ยวได้เดี๋ยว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 ให้ตาเขาทำ
เอ่อ รอแป๊บนึงนะครับ
อ่าเดี๋ยวรอชิมเลยแล้วรอชิมเลย
อ้าว
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็ว มามาชิมเร็วเร็ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เอาเลยเอาเลย
อ่าเอาหยิบหยิบหยิบไปแล้วครับ
เอาเลย
หยิบไปดิครับหยิบข้าวหลามมาชิมนี่ครับ
หยิบเลยอินเตอร์
เลยไปชิมกินเลย
ครับ
เอาเธอกินว่า
นี่ผมข้าวหลามนะครับนี่ครับผม
นี่ครับ นี่ครับข้าวหลาม นี่ครับเนื้อมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน
นี่ครับผมเนื้อก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็คือ
ใช่ครับเนื้อมันจะเป็นประมาณนี้
ครับผมจะมาชิมกันเอ่อตอนนี้ฝนตกอยู่ฝนตกหนักนะครับ
เดี๋ยวอินเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองชิมก่อน
เออโอเค
เดี๋ยว กินว่า เราชิมว่า
อันนี้เปลือกอันนี้เป็นเศษไม้นะครับผม อืม
รสชาติ
อืมอร่อยมากเลยครับผม
อืม
อืม
อื
อร่อยเลย
มอร่อย
ใช่ครับอร่อยมากเลยครับผมมันเป็นแบบหวานมัน อะไรแบบนี้ครับผม
ใช่ครับ จะหวานน้อยหน่อย
อร่อยอ่ะ
จะหวานน้อยแล้วก็มันน้อยไปหน่อย
แล้วก็แล้วก็ตอนนี้หวานเอ่อ อันตอนนี้ตอนนี้อร่อย ตรงกินไม่หยุดเลยนะครับผม
เพราะมันอร่อยเกินนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ผมคง โอเค เอาข้าวหลามเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ กลับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบายก่อนลาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ย
subscribe
ให้กับช่องโอชินกับอินเตอร์ด้วยนะครับ
แล้วความข้อที่เราไปเจอด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปคลิปต่อๆไปนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย